ทีมข่าวตรงประเด็นลงพื้นที่สำรวจชุมชนกลางเมืองอย่างคลองเตยเพื่อพูดคุยกับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่รัฐบาลเตรียมจะแจกเงินหมื่นเฟส 2 ให้รวม 3 คน โดยทั้ง 3 คนไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและแต่ละคนก็มีอาชีพและวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป มนัส กติสมิทวินมอเตอร์ไซค์วัย 66 ปีเคยมีรายได้มั่นคงจากการขับวินมอเตอร์ไซค์ ในช่วงเริ่มต้นของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้เขาไม่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางจึงไม่ได้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ด้วยความไม่แน่นอนของชีวิตปัจจุบันเขาต้องเผชิญปัญหาหนี้สินจากการกู้ยืมเงินมาเลี้ยงหลานวัย1 ขวบ ขณะที่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สำหรับมนัสหากได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ 10,000 บาทเฟส 2 จากรัฐบาลเขาวางแผนจะนำเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้เป็นอันดับแรกและแบ่งส่วนที่เหลือไว้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวรวมถึงซ่อมแซมมอเตอร์ไซค์เพื่อยืดอายุการใช้งานให้สามารถทำมาหากินต่อไปได้
รู้ครับว่าเนี่ยผมคราวที่แล้วว่าผมยังหวัง น่าจะได้นะมันก็ไม่ได้ก็เราก็เฉยๆไม่ได้ก็เฉยๆมันก็ไม่ก็เราก็หมดหวังไปแล้วอะแต่อย่างมาประกาศบอกคน60มันก็มีความหวังขึ้นมาหน่อย แล้ว60ก็มีความหวังไม่มีเงินหมื่นในกระเป๋ามันก็อุ่นใจใช่ไหมอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ใช้แบบคุ้มค่ามันก็ต้องประหยัดไปเรื่อยๆเอาตรงไหนที่มันจำเป็นเราก็ซื้ออันไหนไม่จำเป็นเราก็ไม่ซื้อผมก็จะแบ่งไปอีก5,000ก็เก็บไว้ใช้ไอ้อีก5,000ก็แบ่งใช้หนี้ 2-3 พันแล้วก็ที่เหลือก็มาทำรถเอาเพื่อมาต่อยอดค่ะถ้าไม่มีรถก็ไม่มีเงิน
ขณะที่วรภาบุญสุขแม่ค้าเครื่องดื่มวัย 62 ปีมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่หน้าสำนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แม้เธอยังพอมีรายได้เลี้ยงตัวเองแต่ก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจที่ซบเซาส่งผลให้รายได้ลดลง หากได้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจก้อนนี้วรภาหวังจะนำเงินไปปรับปรุงร้านค้าและต่อยอดธุรกิจด้วยการขายเครื่องดื่มผ่านออนไลน์โดยจะให้ลูกสาวเข้ามาช่วย
ทุกวันนี้ drop มากก็จะเอาเงินไปลงทุนพวกวัสดุ การขายที่ว่าไม่ได้เราทุกวันนี้เราเป็นร้านตั้งรับ ทีนี้เราก็จะเป็นร้านที่ว่า ลุยถึงที่มั่งแล้วก็จะอาศัยให้ลูกสาวอะที่ทำเป็นบ้างไง เปิดให้เราว่าเออมีการส่งอะไรที่มันใกล้ๆอย่างเงี้ย
ทำออนไลน์ส่งแก๊ป
ทำออนไลน์ใช่ มีเงินอยู่ในตัวสัก5,000อะไรมันก็หมุนขายแต่ทุกวันนี้ก็5,000ลง3,000ลงก็หายไป
ส่วนนิตยาพร้อมพอชื่นบุญหรือป้าหมวยนักสังคมสงเคราะห์วัย 77 ปีแม้จะไม่ได้มีภาระเรื่องค่าเช่าบ้านหรือค่าครองชีพเพราะมีลูกหลานคอยดูแลแต่เธอก็ไม่ได้ปฏิเสธโครงการเงินหมื่นของรัฐบาล ป้าหมวยบอกว่าจะใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น เช่นทำบุญหรือบริจาคเพื่อการกุศล รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามหน้าที่ที่เธอรับผิดชอบ และเงินอีกส่วนก็จะนำไปใช้เพื่อการเริ่มต้นสร้างรายได้เสริม ด้วยการทำขนมขาย
อายุ 77 แล้วเรามีสังคมเยอะแยะไปหมดเลย งานบวชงานแต่งงานตาย งานกฐิน ซองต้องไว้ข้างๆตัวเพราะเดี๋ยวลืมของเขา เพราะฉะนั้นไอ้สังคมตรงนี้เราไม่ได้แค่ช่วยสังคมไง เรามีมวลชนสังคมแต่เราสามารถให้สังคมเหล่านั้นมาช่วยงานสังคมต่อได้ใช่เดือนหนึ่งตกเกือบ 3,000 น่ะ ภาษีสังคม 3,000 น่ะ เดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้จ่ายตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเงินหมื่นที่ได้มาเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องหาอาชีพที่ มีรายได้เพิ่ม10,000นี่ก็จะลงทุนคือป้าหมวยมีวิชา <coughs> เรื่องทำขนมอร่อยขนมไทย โดยเฉพาะขนมเทียน ถ้าเขาสั่งเราก็จะทำให้เพราะจะเอาไปลงทุน เรามีพันธุ์ผักให้เห็นไหม
แม้ผู้สูงอายุทั้ง 3 คนจะมีสถานะและความต้องการที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีร่วมกันก็คือ ความหวังในการใช้เงินหมื่นเฟส 2 เพื่อสร้างโอกาสให้กับตนเองและครอบครัว ท่ามกลางความเปราะบางและความท้าทายในยุคเศรษฐกิจปัจจุบัน วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ThaiPBS รายงาน
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์ด้วยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นคำถามอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ลำบากเดือดร้อนยังไม่ได้ลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันทางรัฐเลยแต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางขึ้นมารู้สึกเดือดร้อนขึ้นมากลุ่มนี้จะทำยังไงเป็นช่องโหว่หรือเปล่าที่ไม่ได้เงินหมื่นนะคะคือต้องย้ำกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าผู้สูงอายุ60 ปีกลุ่มนี้ที่ได้รับเงินหมื่นเนี่ยจะต้องลงทะเบียนกับแอปพลิเคชันทางรัฐเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วซึ่งรัฐเคยเปิดให้ลงทะเบียนเอาไว้แล้วก็ปิดการลงทะเบียนไปแล้วมีการตรวจสอบสิทธิ์กันไปครบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วด้วยนะคะส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลก็บอกเลยว่าจะเปิดให้คนกลุ่มนี้เข้ามาลงทะเบียนร่วมโครงการได้เร็วๆนี้คงต้องติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันต่อด้วยสำหรับคนที่ต้องการรับเงินหมื่นก็เตรียมตัวลงทะเบียนกันเพิ่มเติมด้วยสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะคราวนี้ค่ะถึงแม้ว่าเราจะมีเรื่องของการแจกเงินหมื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาในการกระตุ้นเศรษฐกิจและทำให้ผู้สูงอายุหลายคนก็รู้สึกหายใจคล่องกันมากขึ้นนะคะจับจ่ายใช้สอยกันได้มากขึ้นแต่มันก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งค่ะว่านี่อาจจะเป็นโครงการกระตุ้นการบริโภคระยะสั้นหรือเปล่าที่มุ่งเดินหน้านโยบายประชานิยมหาเสียงกันไว้แล้วก็ทำตามที่หาเสียงกันไว้หรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลกลุ่มเปราะบางในภาพรวมอย่างแท้จริงเพราะว่าถ้าไปดูเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าไม่ค่อยขยับเขยื้อนสักเท่าไหร่นั่นเองส่วนคุณผู้ชมดูข้อมูลชุดนี้นะคะถ้าเราเปรียบเทียบจำนวนเงิน 10,000 บาทที่คนอายุ 60 บาทขึ้นไปกำลังจะได้รับอันนี้เท่ากับว่า เบี้ยสูงอายุในเรทสูงสุดก็คือ 1,000 บาทต่อคนนะคะที่มีผู้สูงอายุ 90 ปีขึ้นไปในบ้านเราได้รับกันในเวลานี้ค่ะรวมกันแล้วเนี่ยถึง 10 เดือนด้วยกันนะคะถึงจะได้รับ 10,000 บาทแบบนี้ค่ะในขณะที่ไทยของเราค่ะอยู่ในช่วงของสังคมสูงวัยด้วย คุณผู้ชมคิดว่าเงิน 10,000 บาทต่อเดือนเพียงพอต่อการยังชีพหรือพอกับค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของผู้สูงอายุแล้วหรือยังก็เลยมีข้อเสนอนะคะว่าให้จ่ายแบบถ้วนหน้าดีไหมเป็น 3,000 บาทต่อเดือนทุกคนไปเลยเพื่อจะได้สามารถยังชีพในช่วงหลังเกษียณได้อย่างมีคุณภาพแต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะที่เคยเป็นข้อเสนอมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยค่ะชวนย้อนดูจุดเริ่มต้นของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในไทยนะคะเกิดขึ้นปี 2535 ในรูปแบบของสวัสดิการสงเคราะห์เฉพาะกลุ่มคนที่มีฐานะยากจนอยู่ที่คนละ 200 บาทต่อเดือนค่ะพอต่อมาในปี 2540 นะคะก็มีการปรับขึ้นเบี้ยยังชีพเป็น 300 บาทต่อเดือนแล้วก็มีการเพิ่มเงื่อนไขด้วยก็คือต้องมีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ต้องมีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพถูกทอดทิ้งหรือว่าขาดคนเลี้ยงดูคราวนี้ถัดมาค่ะคุณผู้ชมดูกราฟนะในปี 2549 ครม.ก็ปรับเบี้ยยังชีพเป็น 500 บาทจนกระทั่งในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้ปรับเบี้ยยังชีพจากอัตราคงที่แบบขั้นบันไดที่เริ่มตั้งแต่ 6,000 ถึง 1,600 ค่ะถึง 1,000 บาทตามช่วงอายุและยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็คือผู้ที่มีสิทธิ์นั้นจะต้องมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปผู้ที่มีอายุ 60 ถึง 69 ปีเนี่ยก็จะได้ 600 บาทค่ะ 70 ถึง 79 ปี 700 บาท 80 ถึง 89 ปี 800 บาทต่อเดือนนะคะแล้ว 90 ปีขึ้นไปถึงจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะซึ่งก็ยังห่างไกลจากเส้นความยากจนนะคะที่เวลานี้เนี่ยอยู่ที่เกือบ 3,000 บาทแล้วด้วยสรุปง่ายๆจากที่คุณผู้ชมเห็นกราฟเมื่อสักครู่นี้นะคะการขึ้นเบี้ยยังชีพ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเบี้ยยังชีพปรับตัวต่อเนื่องค่าครองชีพปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะขออภัยแต่ว่าเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนั่นเอง ผลการศึกษาของกระทรวงการคลังนะคะที่ทำร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบด้วยค่ะว่ารายได้เกษียณของผู้สูงอายุไม่ควรจะน้อยกว่า 50% ของรายได้ก่อนเกษียณจึงจะพอกับค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาคุณภาพชีวิตที่ดีได้ให้ใกล้เคียงกับในวัยทำงานได้ค่ะแต่ถ้าเป็นไปไม่ได้ผลงานวิจัยก็พบด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายขั้นต่ำของผู้สูงอายุทั่วประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทต่อเดือนซึ่งก็ยังสูงกว่าขั้นสูงสุดของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเวลานี้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทำให้สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมนะคะซึ่งก็ศึกษาเรื่องของการพัฒนาระบบบำนาญประชาชนและหนึ่งในข้อเสนอสำคัญเนี่ยก็คือให้มีการปรับจ่ายเบี้ยบำนาญพื้นฐานนะคะโดยจะเริ่มต้นในปีงบประมาณ 2568 ถึง 2570 นั่นเองดูข้อเสนอเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ปีงบประมาณ 2568 ค่ะจ่ายบำนาญผู้สูงอายุ 1,200 บาทเป้าหมายประมาณ 12.2 ล้านคนใช้งบประมาณอยู่ที่ 1.76 แสนล้านบาท พอมาในปี 2569 เป็นปีงบประมาณ 69 นะคะก็มีข้อเสนอให้จ่ายบำนาญสูงอายุ 2,000 บาทเป้าหมายอยู่ที่ 12.7 ล้านคนใช้เงินประมาณ 3.05 แสนล้านบาทค่ะถัดมาในปีงบประมาณ 2570 ให้จ่ายบำนาญผู้สูงอายุ 3,000 บาทนะคะเป้าหมาย 13.1 ล้านคนใช้งบประมาณอยู่ที่ 4.74 แสนล้านบาทนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเป็นข้อเสนอว่าให้ขึ้นไปเป็นรายปีนะคะปีงบ 68 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะพอปีงบ 69 ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 แล้วพอปีงบ 70 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 นะไล่ลำดับขึ้นมาเรื่อยๆในขณะเดียวกันกลุ่มเป้าหมายคุณผู้ชมก็จะเห็นตัวเลขเหมือนกันนะคะตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2570 กลุ่มเป้าหมายก็เพิ่มขึ้นด้วยวงเงินก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นข้อเสนอสำคัญค่ะที่อยากจะเห็นการจ่ายบำนาญพื้นฐานของประชาชนเป็นในลักษณะแบบนี้ส่วนงบประมาณที่จะต้องใช้ทางกรรมาธิการก็มีข้อเสนอให้จัดหามาจากหลายๆส่วนเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของภาษีสรรพสามิต เงินนำส่งจากการออกสลากภาษีมรดกด้วยรวมไปถึงการพิจารณาศึกษาแหล่งที่มาของรายได้ในอนาคตเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นรายได้ที่ได้มาจากการเก็บภาษีทางอ้อมเงินบำรุงกองทุนต่างๆพร้อมกับการแก้พรบผู้สูงอายุในปี 2546 ด้วยเพื่อใช้กำกับดูแลระบบการจ่ายเบี้ยบำนาญพื้นฐานโดยเชื่อมั่นค่ะว่าถ้ามีการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้แล้วผู้สูงอายุบ้านเราก็จะมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นและยังลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในวัยทำงานไปพร้อมๆกันด้วยซึ่งก็คงต้องจับตาดูนะคะว่าแนวทางเหล่านี้นั้นจะเป็นรูปธรรมได้เมื่อไหร่ถ้าหากย้ำว่าผู้สูงอายุคือกลุ่มเปราะบางที่ต้องดูแลอย่างเร่งด่วนจริงๆเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั้นควรจะมีการปรับเพิ่มนะคู่ขนานไปด้วยหรือไม่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ในเวลานี้นะคะ คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเราลองมาดูกันตามพรบผู้สูงอายุในปี 2564 ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐก็กำหนดสิทธิสวัสดิการของผู้สูงวัยเอาไว้หลายเรื่องเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคุณผู้ชมที่กำลังชมอยู่อาจจะอายุ 60 ปีขึ้นไปลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะว่ารู้ไหมว่าสิทธิ์ของผู้สูงวัยนั้นมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตของเราหรือไม่ด้วยคุณผู้ชมลองดูนะคะอย่างแรกเลยค่ะที่เราเล่าไว้ทั้งหมดนี้นะคะอย่างแรกเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทต่อคนต่อเดือนนี้เป็นสิทธิสวัสดิการพื้นฐานอยู่แล้วที่คนทั่วไปรู้ดีอยู่แล้วนะคะคราวนี้ถัดมาค่ะคุณผู้ชมมีสิทธิ์เรื่องของการลดหย่อนค่าโดยสารด้วยนะคะลดหย่อนค่าโดยสารในการเดินทางต่างๆ 50% สำหรับขสมก.เรือโดยสารแล้วก็รถไฟฟ้าต่างๆค่ะถัดมามีเรื่องของการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะสำหรับบุตรที่เลี้ยงบิดามารดาได้ 30,000 บาทต่อผู้สูงอายุ 1 คนต่อปีค่ะถัดมาเนี่ยมีสิทธิ์ในเรื่องของการปรับปรุงที่อยู่อาศัยด้วยนะคะสิทธิ์การปรับปรุงที่อยู่อาศัยส่วนนี้เนี่ยจะไม่เกิน 40,000 บาทค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะคะโดยจะต้องยื่นเรื่องไปที่กรมกิจการผู้สูงอายุหรือสำนักงานพม.จังหวัดด้วยซึ่งสิทธิ์นี้สำรวจพบว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่ทราบค่ะคุณผู้ชมถัดมานะคะเป็นเรื่องของเงินกู้การประกอบอาชีพต่างๆนะคะก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้สูงอายุจะได้รับเหมือนกันมีสิทธิ์การช่วยเหลือทางกฎหมายด้วยค่ะโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมเองก็มีสิทธิ์เรื่องนี้เอาไว้ให้ผู้สูงวัยด้วยสำหรับสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายต่างๆค่าธรรมเนียมในการขึ้นศาลค่าวางเงินประกันการปล่อยตัวชั่วคราวด้วยและสำหรับผู้สูงอายุที่ยากจนเดือดร้อนเรื่องของเครื่องนุ่งห่มก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นเงินไม่เกินครั้งละ 3,000 บาทไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปีด้วยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วค่ะคุณผู้ชมสิทธิ์ในการช่วยเหลือเรื่องของค่าใช้จ่ายประจำวันหรือว่าการดำรงชีพของผู้สูงอายุในเวลานี้เบี้ยยังชีพก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งก็จะเห็นเลยว่ามันยังต่ำกว่าเกณฑ์ความยากจนด้วยและไม่เพียงพอที่ผู้สูงอายุจะใช้ยังชีพได้ในแต่ละเดือนจริงๆค่ะ นั่นคือเรื่องของความคืบหน้านะคะที่เรานำมาให้ชมกันค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นคำถามชวนคิดละกันนะคะว่านอกจากเรื่องของการแจกเบี้ยนอกจากเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทกับกลุ่มผู้สูงวัยแล้วเนี่ยเรื่องของเบี้ยเรื่องของสิทธิสวัสดิการเองก็ควรที่จะหยิบยกขึ้นมาคู่ขนานกันเพื่อทำให้คุณภาพของผู้สูงวัยเนี่ยดีขึ้นด้วยในสังคมไทยค่ะ